1 2 3 2 1 2 3 1 2 3 2 3 4 1 ชาติ เกียรติ วินัย ทหาร อดทน ปะทะ ตาย ตาย เยีย เบิร์
เราเคยเกลียดกันเมื่อตอนเราเป็นนักเรียนและยังเคยมีเรื่องกันไว้ เราเคยโกรธกันเมื่อเจอกันในชั้นเรียนไม่เคยยอมฟังผู้ใด ไม่เคยยอมให้กันอยากทะเลาะมีเรื่องกันทุกที จะเป็นไงก็ช่างมันแต่จะให้ยอมแพ้เป็นไม่มี พอเราเติบโตกลับเปลี่ยนแปลงความคิดเดิมและเราลืมที่ทำกันไว้ ทำความเข้าใจไม่ให้ใครมาซ้ำเติมจูงมือพากันก้าวไป หนักใจเราช่วยกันหากปัญหามีอยู่เราไม่กลัว หากว่าเราจะช่วยกันไม่มีวันความหวังจะมืดมัว เพื่อนไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไร จะหกล้มสมสารเมื่อใด เพื่อนจะปลอบใจ ไม่มีคนที่จะรู้ใจ ไม่มีใครรักและตามใจเหมือนเพื่อนเก่า จะทำไงตามใจแต่เราเพื่อนเรารักจริง จะมีกี่คนที่จะเคยมีเพื่อนดีและให้เราทำตามความฝัน จะมีกี่คนที่เต็มใจจะร่วมทางและเข้าใจในความสำคัญ ยิ่งที่ยิ่งผูกพันเพื่อนเท่านั้นจะอยู่กันเรื่อยไป เพื่อนเป็นไงก็เป็นกันกอดคอกันเอาไว้จนวันตาย เพื่อน ไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไหร จะหกล้มสมสารเมื่อใด เพื่อนจะปลอบใจ ไม่มีคนที่จะรู้ใจ ไม่มีใครรักและตามใจเหมือนเพื่อนเก่า จะทำไงตามใจแต่เรา เพื่อนเราเข้าใจ เพื่อนไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไหร จะหกล้มสมสารเมื่อใด เพื่อนจะปลอบใจ ไม่มีคนที่จะรู้ใจ ไม่มีใครรักและตามใจเหมือนเพื่อนเก่า จะทำไงตามใจแต่เรา เพื่อนเราเข้าใจ
เทสขณะนี้นะครับ ก็กำลังอยู่ในระหว่างเตรียมงาน105 in the party นะครับ วันนี้เป็น full moon party ของ105นะฮะนานๆทีจะมีสักครั้งหนึ่งนะครับผมทั้งๆที่ร้อยอื่นเขามีมานานมากแล้วนะครับผม เราไปพบกับ ทีมงานทุกท่านเลยกันครับผม
มัก
สวัสดีครับ วันนี้เป็นไงครับ
สวัสดีครับ
ขอ3คำสำหรับวันนี้
วันนี้ต้องบุกแล้วต้องบุกให้ถึงที่สุดครับวันนี้
ต้องบุตรอ่ะรูปหล่อแห่ง105
มันแน่ๆครับ
นี่พรเทพว่าไงวันนี้กินแหลกเปล่า
ป๋าบอกว่าจ้ามากเลยวันเนี้ย
สวัสดีครับพี่รุน
เออว่า
105ฮะ
นอนกันนี้
หักโมงนอนวันนี้ว่าไงไม่หมดไม่เลิก โอเคจ้านี่เรามาอวดชมหน้ากับนักเลงประจำ105ก่อนเนี่ย กฟ6ก็สวัสดีครับ
เฮ้ยแคสดิ
อ๋อ ยังวงแคสวันนี้ขอเสียงพี่แบงค์ด้วยนะ
ได้
เต็มที่วันนี้เต็มที่
ไอ้สัตว์กูตี
จะเต็ม
5วันนี้ว่าไงพร้อมเปล่า
พร้อมครับ
ดีใจป่ะความรู้สึก
ดีใจมากครับชอบที่ผบ.อำนวยความสะดวกวันนี้
ชอบป่ะบรรยากาศแบบนี้ เต็มที่สุดยอดจริงแห่ง105คนนี้เด็ดจริงพุ่งกง เดี๋ยวทุกคนทูนฟัง อ๋อ
ชื่อเมธครับ
วันนี้ดีใจเปล่า
โหสุดยอดครับไอโหด105
หม้อไอโห105วันนี้ไม่หมดไม่เลิกนะ นี่จีนห่อ มาเป็นตำรวจได้ไงไม่รู้ อ่ะ วันนี้ขอ3คำเลย
อ๋อถามคำเหรอ
มาเลยมาเลยมาเลย
ไอ้เหี้ย
ห่อหล่อหล่อ
105เจ๋ง
นักรบสอนแล้วไปไหน
โซเล่ไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ห้องน้ำ
อ๋อ
เจอกัน
ได้ ก็นะฮะขณะนี้เวลา 2 ทุ่มฮะ15 นาที ปาร์ตี้ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับในกอง105เราวันนี้ เรามาดูบรรยากาศของปาร์ตี้นี้ก่อนครับผมว่าไงครับวันนี้โหพี่โดกินไม่คุยกับใครเลยนะขอดูหน้าหน่อยเร็ว อ่ะพูดอะไรหน่อยพูดอะไรกับกล้องหน่อย
อร่อยมากครับ
อร่อยมาก วันนี้นะ
ปลดปล่อย
ดีใจอะ
ใจเลย
พี่ใหญ่นี่คือพี่ใหญ่ของเรา
ผมพูดไม่ออก
น้ำตา
จะไหล นาที่ว่าสู้
วันนี้ดีใจปะ บรรยากาศในวันนี้
ถ้าเต็ม10ให้สัก200อ่ะ
105บอย
สวัสดีครับ
พูดอะไรกับกล้องหน่อยเลยอ่ะ
ได้ครับ วันนี้บรรยากาศเพื่อนๆเฮฮาปาร์ตี้มากเลยครับ
ที่สุด
ที่สุดเลย3 คำผมก็บอกได้ว่า มันหนุกมาก
ว้าว
ฮะ เอาเหรอ รู้สึกดีใจอ่ะที่เห็นเพื่อนๆทุกคนมีความสุขอ่ะและจบกันครบทุกคนอ่ะ
สุดยอดนะ
สุดยอดครับ
จะจบครับวันสุดท้ายแล้ว ก็ เต็มที่กับเพื่อนๆแล้วครับ เดี๋ยวได้เผื่อจะได้ร่วมงานด้วยกัน
คุณเดชพูดอะไรกับกล้องหน่อยครับ
อะไร
พูดอะไรกับกล้องหน่อยก็ได้แม่
เหรอ
ผมดีใจวันนี้
ที่ได้มา
บรรยากาศวันนี้เป็นไง
บรรยากาศวันนี้ก็รู้สึก อบอุ่นมากครับ
ดีใจปะโอ้โหน้ำตาจะไหล ให้กี่กะโหลก
แล้ววันนี้ครับ
ให้กี่
รู้สึกว่าเป็นเซอร์ไพรส์มาก
เอากี่กะโหลกเลย
เอาไป10 กะโหลกเลย
10 กะโหลกไง พูดอะไรกับกล้องนิดนึง
กล้อง
กล้อง
มันเล่นแล้ว 3 ทุ่มครึ่งหมูย่างเมืองตรังมา
หมูย่างเมืองตรังเลยครับวันนี้
สั่งมาให้
ผบ.ร้อยอภินันทนาการจากผบ.ร้อย
ครับหมูย่างเมืองตรัง
ได้
ฉันไม่อยากกล่าวคำว่าอำลา ฉันใช่มาโอดควรหรือชวนให้ลุ่มหลงเพียงลมลมที่ผ่านเลยก็เลยไป เหมือนน้ำหลากล่องลงไม่คืนหลัง น้ำก็ยังชุ่มเย็นเป็นสายน้ำไม่เคยขาดไม่ไหลคืนคือความจริง เราพบกันมีเรื่องราวเล่ากันฟัง เป็นเหมือนดังภาพเขียนที่เสกสรรบรรยากาศที่ดีและจริงใจ แม้ไม่มีพยานคำมั่นหรือสัญญา อย่ารอเวลาให้ล่วงเลยร่างกายจะร่วงโรย จงโบกโบยโผบินแม้เหน็บหนาวใช่ว่าเราจะจากกันนิรันดร์ไป แม้ไม่มีพยานคำมั่นหรือสัญญา อย่ารอเวลาให้ล่วงเลยร่างกายจะร่วงโรย จงโบกโบยโผบินแม้เหน็บหนาวใช่ว่าเราจะจากกันนิรันดร์ไป จงโบกโบยโผบินแม้เหน็บหนาวใช่ว่าเราจะจากกันนิรันดร์ไป จงโบกโบยโผบินแม้เหน็บหนาวใช่ว่าเราจะจากกันนิรันดร์ไป
จักปกปักรักษ์ถิ่นแผ่นดินใต้ ของชาวไทยสามจังหวัดยืนหยัดสู้ แม้ชีวิตเฉียดเส้นมฤตยู จะขออยู่อาสาสัญญาใจ ด้วยเข้าใจเข้าถึงซึ่งพัฒนา ใช่รบราเข่นฆ่าก็หาไม่ ทั้งตำรวจทหารผู้ชาญชัย ไม่หวั่นไหวเยี่ยงชายตายหนเดียว กล้าเสียชีพเพื่อชาติไม่หวาดหวั่น หัวใจนั้นแว่นแคว้นรักแน่นเหนียว เพื่อผืนไทยรื่นรมย์รักกลมเกลียว เราเด็ดเดี่ยวมอบให้ใจวิญญาณ